สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูกันข้อที่ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง กันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะของ Couple Moment นะครับ ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ค่อยๆดูกันไปอ่าดูวันละคลิป สอง คลิปนะครับ ถ้าพอมีเวลานะครับ ถ้าขยันก็อัดรวดเดียวเลยก็ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ดังนั้นครับ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นั้นทุกท่านสังเกตดูให้ดีนะครับ เขาให้หา resultant of the couple moment of two couple act on the ไอ้ท่อประกอบตัวนี้อีกแล้ว ถ้า distance ระหว่าง A ถึง B นั้นมีค่าเท่ากับ สี่สิบ มิลลิเมตร ให้หา the result result นะครับ as a Cartesian vector ก็คือหาในรูปแบบ ไอ เจ เค นั่นแหละฮะสำหรับข้อ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ห้าสิบหกจุดสอง นั้นให้หาให้หาระยะทาง D ข้อหนึ่งให้ D มาอีกข้อหนึ่งให้หา D ฮะข้อถ้าเขาบอกว่าถ้าขนาดนะครับขนาดของ เอ็ม อาร์ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน โอเคละครับ ผมขออนุญาตดูข้อ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ก่อนนะ ทุกท่านครับ ทุกท่านสังเกตให้ดีก่อนหน้านี้เรามี couple moment แค่ตัวเดียวนะ ข้อนี้ออกมามีค่าเท่ากับ สอง ตัว มีแรงคู่ควบนะครับ สอง คู่ เมื่อมีแรงคู่ควบ สอง คู่เนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือแยกคิดทีละตัวแล้วค่อยเอามารวมกันนะครับ แยกคิดทีละตัวแล้วค่อยเอามารวมกัน เพื่อก็จะง่ายกว่านั้นนะครับ ถ้าเรารู้ว่า ถ้าเรารู้ว่าเราควรจะตั้งแกน R ในลักษณะไหนนะครับ ถ้าผมบอกว่าผมจะเอา R จาก A ไปถึงจุด B เอา R ตัวนี้เนี่ย ทุกท่านต้องรู้นะว่าแรงที่ผมเอามา cross couple moment แรงแรกก็คือ สามสิบห้า cross กับ อาร์ เอ บี couple moment ตัวที่ สอง คือลบ ห้าสิบ ไอ นะครับ แล้วก็ไป cross กับ อาร์ เอ บี อ่า เพราะฉะนั้นทิศทางของ R เนี่ยมีผล ทิศทางของ R มีผลต่อการคำนวณ ไปดูกันดีกว่าครับ โอเค ทุกท่านก็มาดูกันต่อครับทุกท่าน ไปดูที่จุด A ครับว่า และวิธีจุด A นี้มีอะไรบ้าง จุด A นี้นะครับ ที่จุด A มีอยู่ก็คือแค่ มีอยู่แค่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ในแนวแกน x ออกมาลักษณะเป็นบวก นอกนั้นนะครับ นอกนั้นก็มีอยู่อีกตัวหนึ่งก็คือออกมาลักษณะแกน y อ่ะ อยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ มีแค่แนวแกน x อย่างเดียว ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์ ศูนย์ ไปดูลักษณะของตัว B ดีกว่าฮะ ตัว B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัว B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัว B มีค่าเท่ากันกับนะครับ ตัว B มีค่าเท่ากันกับ ตัว B ตัวแรกก็มีค่าเท่ากับออกมาแนวแกน x คือ ศูนย์จุดสามห้า ครับ คำถามตัวต่อมาคือ ออกไปในแนวแกน y เท่ากับเท่าไหร่ ไปในแนวแกน y ก็ถึง b คือเท่านี้ฮะ แต่ก็มาเป็นระยะทางคือ d ฮะ แล้วก็ไป cross กับ สี่สิบ แต่ออกมาเป็นลบ แต่ออกมาเป็นลบนะครับ แต่ออกมาเป็นลบ เลยกลายเป็นลบครับ ลบ ศูนย์จุดสี่ โจทย์บอกมาคือ สี่ร้อย ไง แล้วก็ cos สามสิบ แล้วก็ไปดูครับในแนวแกน z ครับ ในแนวแกน z ก็คือ d ฮะ แตกแรงขึ้นไปฮะ d ฮะ sin สามสิบ ครับทุกท่านฮะ d sin สามสิบ อ่า ออกมาเป็นบวกนะฮะ เลยไปบวกเป็น ศูนย์จุดสี่ sin สามสิบ นะครับ ศูนย์จุดสี่ sin สามสิบ นะผมหา r ก่อนดีกว่านะครับ หา r ก่อน ดังนั้น r ครับ rab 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 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอาจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายลบจุดต้น เอาละนะครับ ศูนย์จุดสามห้า ลบ ศูนย์จุดสามห้า ออกมาก็มีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ แสดงว่า component แนวแกน i เนี่ยไม่มี component แนวแกน j จุดต้นเป็น ศูนย์ แสดงว่าเอาลบ ศูนย์จุดสี่ cos สามสิบ กับ ศูนย์จุดสี่ sin สามสิบ มาได้เลย กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ จะได้ออกมาเป็นลบสามนะครับอ่ะลบศูนย์ลบศูนย์ลบ ศูนย์จุดสาม อ่ะสี่นาทีแล้วนะครับ ลบ ศูนย์จุดสามสี่หกสี่ j ครับ แล้วก็ไปบวกกับ ศูนย์จุดสอง นะครับ k ครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ได้ R ออกมาแล้ว R ออกมาแล้ว ถ้าเราจะใช้ rab ครับ couple moment ตัวที่หนึ่งนะครับ couple moment ตัวที่หนึ่ง couple moment ตัวที่หนึ่ง มันก็คือ rab ครับ rab และก็ไป cross อยู่กับ เอฟ หนึ่ง นะครับ ซึ่งผมคิดว่า เอฟ หนึ่ง นี้ควรจะเป็นตัวแรกคือ สามสิบห้า เค ครับ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง เอ็ม ซี สอง นะครับ มีค่าเท่ากับ rab ฮะ ไป cross กับ เอฟ สอง นะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะออกมาเป็นนะครับ น่าจะออกมาเป็นนะครับ ตัวที่เราเรียกว่าลบ ห้าสิบ ไอ นะครับ ลบ ห้าสิบ ไอ คำถามคือ ไอ้ลบ ห้าสิบ ไอ นี่มันกระทำที่จุด C นะ เรามาคิด couple moment ได้เลยเหรอ ทุกท่านอย่าลืมนะครับว่า ถ้าแรงมันอยู่ใน line of action นะครับ เราสนใจคือแรงที่อยู่ใน line แรงที่อยู่ใน line of action เดียวกัน เราสามารถเลื่อนแรงได้นะครับ เราสามารถเลื่อนแรงได้ แรงที่กระทำณจุดนี้ พอเราเลื่อนไปมันก็คือแรงที่กระทำณจุด B นะครับผม เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะยากนะครับ ไม่น่าจะยาก โอเคครับทุกท่าน couple moment นะครับ <laughs> เสียงแหบแล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จข้อนี้จะต้องไปหาน้ำดื่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ บ่นทำไมนะครับทำไมไม่กินก่อนอัดนะครับ โอเคครับ บ่นเสร็จก็ไปกันต่อครับ เอ็ม ซี หนึ่ง ครับ มีค่าเท่ากับ อาร์ เอ บี ครับ ก็เลย I ครับ J ครับ K ครับ ทุกท่าน I J K ครับ ออกมา R คือนี่เป็นศูนย์ฮะลบ ศูนย์จุดสามสี่หกสี่ ครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ครับ F ครับ เป็นแค่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ สามสิบห้า ครับ คิดออกมานะ คิดออกมาให้เรียบร้อยนะครับ คิดออกมาให้เรียบร้อย ต่อแถวต่อหลักให้เรียบร้อยนะครับ ทุกท่าน จะได้ออกมาเป็นมัน ถ้า ถ้า ถ้ามีศูนย์เยอะขนาดนี้ก็น่าจะ น่าจะพอทำได้นะ ต่อแถวต่อหลักออกมาให้เรียบร้อย จะได้ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับ ลบสิบสองจุดครับ ลบสิบสองจุดหนึ่งสอง I นิวตันเมตรครับ ไปดู เอ็ม สอง ครับ ไปดู เอ็ม สอง กันต่อ เอ็ม สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอ็ม ซี ที่สองก็มีค่าเท่ากับต่อแถวต่อหลัก ไอ เจ เค นะครับ ไอ เจ เค ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ฮะลบ ศูนย์จุดสามสี่หกสี่ นะครับ ศูนย์จุดสอง อันนี้ก็เป็นลบห้าสิบนะครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่า ที่ผมใช้ R ตัวเดิมเนี่ยเพื่อผมขี้เกียจหา R ใหม่นะครับ หา R ใหม่ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันใช้ R ไหนก็มีค่าเท่ากันอยู่แล้วนะครับบางคนบอกผมไม่ชอบเลยไอ้ลบห้าสิบเนี่ย ผมอยากหา ผมอยากใช้เป็นบวกห้าสิบได้ไหม ใช้ได้นะครับ แต่ R ของท่านต้องเป็น อาร์ บี เอ นะครับ อ่า อยากหาใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่จะใช้ตัวเดิมก็ต้องใช้ให้รู้ว่ามันสามารถหาอย่างนี้ได้ เราต้องยึด F ตัวไหน เนาะ เมื่อท่านยึด F ตัวนี้แล้ว เราก็เลยไปต่อฮะ Cross Product ให้เรียบร้อยจะได้ออกมามีแค่ ลบ สิบจุดศูนย์ฮะ ลบ สิบจุดศูนย์ J ครับ แล้วก็ลบ สิบเจ็ด จุดครับ สิบเจ็ดจุดสามสอง K ฮะ ใส่หมวกก็ได้นะ เขียนตัวหนาก็ได้ นิวตันเมตร ได้ออกมาแล้วครับทุกท่าน ได้ออกมาแล้ว โอ้ นะครับ ฟ้าบ นะครับ ออกมาแล้วมีค่าเท่ากับเท่านี้ เขาบอกว่าอยากได้เหลือเกินว่าไอ้โมเมนต์ลัพธ์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าอยากได้มันจะไปยากอะไรล่ะ คุณก็เอาสองตัวนี้นี่มาบวกกันนะครับ เอาสองตัวนี้มาบวกกัน สองตัวนี้บวกกันแล้วก็ได้ค่าออกมาสวยงามเหลือเกินครับ ได้ออกมามีค่าเท่ากับ ลบ สิบสองจุดหนึ่งสอง I ครับ ลบ สิบจุดศูนย์ J ครับ ลบ สิบเจ็ดจุดสามสอง K ครับ นิวตันเมตรครับทุกท่านครับ ดังนั้นครับคำตอบของเราก็ออกมาสวยงามเหลือเกินครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้ามันออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับ ออกมาในลักษณะที่มีแรงสองแรงในการกระทำคิดทีละตัวก็ได้ คิดทีละตัวครับ คิดทีละตัวแล้วค่อยเอามาบวกกัน ก็ได้คำตอบออกมาเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ อยู่ในรูปแบบของ Cartesian vector ติด ไอ เจ เค ออกมาอย่างสวยงามนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก แต่ก่อนที่เราจะทำได้แค่ ห้า นาที สาม นาทีนะครับ และก็สามารถทำโจทย์ข้อหนึ่งออกนี้ มันก็ต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะครับ มีพื้นฐานมาจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำโจทย์ง่ายมาแล้วค่อยไต่ระดับไต่ระดับไต่ระดับนะครับผมเหยียบพื้นฐานแน่นๆครับเหยียบพื้นฐานแน่นๆ และไปดูกันข้อที่ ห้าสิบหกจุดสอง สำหรับข้อสุดท้ายในรูปแบบที่เป็น couple moment ในรูปแบบ สาม มิตินะครับ ยิ่งข้อท้ายๆผมยิ่งพูดเร็วนะครับ โอเคครับ น่าจะไม่เร็วมากนะ ผมลองเช็คดูแล้ว ผมฟังเองผมก็รู้สึกว่ามันไม่เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าทุกท่านรู้สึกว่ามันเร็วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิป เดี๋ยวผมก็จะทำให้มันช้าลงนะครับทำให้มันช้าลง หรือใครคิดว่าโอเคกำลังดีแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็คืออยากให้ทุกท่านคอมเมนต์นะฮะ <laughs> นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ส่งให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้เป็นบุญนะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าเราค้นพบว่าถ้าเราส่งต่อเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับ หรือให้คนที่เรียน Engineering Statics อยู่เนี่ย เราจะอายุยืนนะครับทุกท่านครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้เราด้วย และก็ไปดูข้อสุดท้ายของ Couple Moment ของเราดีกว่าครับ ห้าสิบหกจุดสอง นะนะครับ และไปเจอกันครับ สวัสดีครับ